สวัสดีครับทุกๆท่าน ทั้งในช่องทางสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ในช่อง ทีทีนะครับ วันนี้ไลฟ์สดสองช่องนะครับ ฝนตกนะครับนะไม่รู้จะทำอะไร สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมอภินันท์ ดำศรีใหม่นะครับ จากช่อง Krunan Channel วันนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้ไปกรีดยาง ก็เลยมาไลฟ์สดกันสองช่องทางนะครับ คือช่องทีทีแล้วก็ช่องน้ำเงิน บางท่านเข้ามาฟังอาจจะงงนะครับว่าไปตัดยางอะไรป่านนี้นะครับหนึ่งทุ่มหกโมงเย็น คือไม่เกี่ยวนะครับนะตัดกี่โมงก็ขอให้ได้ตัด เพราะตัดแล้วมันได้เงินนะครับนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องตัดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัดวันเที่ยงนะครับนะวันเที่ยงน้ำยางไม่ออก ไปตัดยางวันเที่ยง หรือตอนเที่ยงเนี่ยเขาว่าบ้าแน่นอน แต่ตัดตอนหนึ่งทุ่มนี่เขาไม่ว่าบ้าหรอกนะครับนะแต่มันก็ดูแปลกนิดนึง เพราะเวลาเขาให้มาเท่ากันนะครับนะยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วแต่จะบริหารกัน ผมไปตัดหกโมง วันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ฝนตกหนัก เมื่อกี้ผมพูดเอ่อผมโพสต์ลงไปใน Facebook เอ่อในน้ำเงินในช่องน้ำเงินแหมเขาห้ามเอ่ยชื่อพอไลฟ์สดหลายช่องทาง ในช่องน้ำเงิน ผมโพสต์ไปว่าฝนตกหนักวันนี้ ก็เลยขี้เกียจเอารถยนต์ไปรับลูก ลูกบอกว่าเอารถยนต์มาดีกว่าฝนตกตกจะได้ไม่ลำบาก บอกว่าลำบากก็ไม่เป็นไรครับลูกเราต้องสู้นะครับนะชีวิตคุณครูสู้มาตลอดเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากอำเภอท่าชนะนะครับนะตอนที่ทำงานธนาคารกรุงเทพขี่มาจังหวัดตรัง ไม่มากครับนะระยะทางสามร้อยกว่ากิโลขาเดียวนะสามร้อยกว่ากิโลเคยขี่จักรยานมาแล้วครับฝนตกแดดออกไม่เกี่ยว คนเราไม่ได้อุปสรรคขึ้นอยู่กับสิ่งที่มี เราใช้สิ่งที่มีให้เป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องถือว่าเป็นอุปสรรคมีอะไรใช้อันนั้น นี่คือคำสอนของพระพุทธองค์บวชเรียนมาแล้ว อย่าไปคิดอะไรมาก ขอให้มีลมหายใจเป็นใช้ได้ ก่อนที่จะเข้าในเรื่องวันนี้เพ้อเจ้อเรื่องทั่วๆไปหน่อยไม่เคยพูดเลย ประหยัดรถยนต์เอ้ยประหยัดน้ำมันรถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ หนึ่งเดือนมานี้เนี่ย เกือบเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน ไอเราก็ระวังแล้วนะครับนะไม่ใช่ไม่ระวังแต่อุบัติเหตุนี่มันเกิดขึ้นได้ เนื่องจากคนอื่นไม่ระวังด้วยนอกจากเราระวัง ปกติผมขับรถยนต์นี่นะผมจะพูดให้ลูกฟังบ่อยว่า ลูกเอ๋ย ดูไว้นะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์นั่นนะ อย่าเข้ามาเลนรถยนต์มากนัก เพราะรถยนต์มันวิ่งไวกว่ารถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์วิ่งช้าเนี่ยเห็นไหมพ่อจะทำเวลาหรือพ่อจะแซงจะอะไรลำบากเหลือเกิน แซงไม่ได้เพราะมอเตอร์ไซค์มาวิ่งเต็มเลยเลน เลนไม่ใช่เลนซ้ายสุดนะครับคือเลน ซี่ข้างซ้ายเนี่ยครึ่งถนนข้างซ้ายเนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งเต็มหมดเช้าเช้ารถยนต์วิ่งไม่ได้เลย ก็เลย ลำบากเหมือนกันขับรถยนต์ก็ต้องคอยเบรกอยู่ตลอดไม่งั้นชนมอเตอร์ไซค์ จะบีบแตรก็บีบไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะด่าออก แต่พอน้ำมันแพงนะครับเอารถยนต์จอด ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานไปรับลูก ดันเกือบเกิดเกือบเกิดอุบัติเหตุอีก เพราะรถเก๋งเนี่ยมันโผล่ออกมาจากซอยเนี่ย มันไม่ดูเลยเราผมนี่พอไปขี่มอเตอร์ไซค์ไหนๆก็ผมก็สอนลูกไว้แล้วผมก็ขี่ชิดซ้ายตลอดสิครับ แล้วขี่ช้าด้วยขี่ไม่เกินห้าสิบ ได้ยิ่งฝนตกๆด้วยเผลอๆสามสิบ ขับไปช้าขี่ไปช้าๆนะครับ แล้วขี่ซ้ายสุดเลยไอ้ซ้ายสุดนี่มันอันตรายร้อยแปดอีกนะ กลัวรถที่กำลังจอดอยู่เปิดประตูออกมาบ้างอะไรบ้าง กลัวไอ้โน่นไอ้นี่ แล้วก็ไม่ก็เป็นดังที่คาดนะ เกือบจะถึงสนามกีฬาและไปรับลูกที่สนามกีฬา รถเก๋งคันนั้นออกมาไม่มีเบรกเลยไอ้เราฝนตกตกรถมอเตอร์ไซค์นี่มันเบรกยากกว่ารถยนต์นะ ใครขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็จะรู้ต่อให้เป็นดิสเบรกก็ตาม ไม่ใช่เบรกปั๊บมันจะหยุดเลยเหมือนรถยนต์นะครับนะ ระยะทางสิบเมตรนี่ฝนตกตกนี่มอเตอร์ไซค์เบรกไม่อยู่นะครับผมเกือบชน รถเก๋งคันนั้นเมื่อวันซืนนี่เอง ผมเบรกแล้วก็หยุดจอดเลย ใจหายใจคว่ำไปต่อไม่ไหวเลย เกือบเกิดอุบัติเหตุเกือบเอาเอาชีวิตมาทิ้งนะนะในในภายแก่ ผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มานานเลยนะครับนะเป็นเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว แต่ช่วงนี้เพชรพิษเศรษฐกิจนะครับนะ มันจำเป็นที่จะต้องขี่เพื่อประหยัดน้ำมัน นะครับ พูดไปใครจะด่าจะว่าผมก็ช่างก็ เพราะผมเดินตาม คำสอนของพุทธองค์นะครับนะประหยัดอะไรได้ประหยัดครับ เพื่อเก็บเงินส่งให้ลูกเรียน เรามีหน้าที่เป็นพ่อแม่นะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ นะครับ เรามีฐานะแค่นี้เรามีรายได้แค่นี้อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด นะคนที่เขาสบายแล้วก็เรื่องของเขาครับ นั้นอย่าดราม่านะครับนะผมใช้ชีวิตของผมแบบนี้ ก็ไม่ต้องมาวิจงวิจารณ์ว่าอายุขนาดนี้แล้วทำไมยังลำบากชีวิตใครชีวิตมันนะครับ นะ เราไม่อยากพูดกันเลยตรงนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเออออกเรื่องอื่นมากเกินไปแล้วเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมวัน